ค่ะติดตามเกาะกระแสโลกกันต่อนะคะในช่วงที่สองค่ะ โครงการส่งมนุษย์นะคะไปตั้งหลักปักฐานอยู่ที่ดาวอังคารค่ะ
อืมครับ
หรือว่าโครงการ Mars One เนี่ยถือว่าเป็นโครงการอวกาศที่มีเสียงตอบรับดีมากๆเลยจากคนทั่วโลก ตอนนี้ค่ะมีผู้คนนะคะจากหลากหลายประเทศเนี่ยแห่ไปร่วมสมัครมากกว่า
อืม
สองแสนคนแล้วทั้งๆที่รู้เงื่อนไขเหมือนกันค่ะว่าโครงการนี้เนี่ยเขาเป็นตั๋วเที่ยวเดียว
อืม ครับ
คือไปอยู่ดาวอังคารจะได้กลับมาโลกหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยค่ะ
อืม อืม สงสัยสองแสนกว่าคนนี้คงจะเบื่อโลกเหมือนกันนะครับเลยอยากจะไปอยู่ดาวอังคารนะครับแต่ยังมีประเทศที่ไม่ค่อยจะเห็นด้วยนะครับนั่นก็คือประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับซึ่งเป็นประเทศ
อืม ใช่ค่ะ อืม
Muslims เขาบอกว่าเป็นโครงการหรือว่าเป็นภารกิจที่เหมือนกับเอาชีวิตไปทิ้งยังไงอย่างนั้นก็คือเป็นภารกิจฆ่าตัวตายนั่นเอง
ค่ะ อืม ค่ะ
ทางการเขาก็เลยมีการออกกฎนะครับว่าห้ามประชาชนของเขาเนี่ยเข้าร่วมโครงการนี้อย่างเด็ดขาดเลยนะครับไปชมรายละเอียดกันเลยครับ
อืม ค่ะ โครงการ Mars One ค่ะ หรือว่าโครงการที่เตรียมส่งมนุษย์ไปตั้งถิ่นฐานเป็นชุมชนย่อยๆ อยู่บนดาวอังคารเนี่ย เปิดตัวมากว่า หนึ่ง ปีแล้วล่ะค่ะท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์มากมายเลย
ครับ
เนื่องจากว่าทางโครงการเนี่ยประกาศชัดเจนค่ะว่าการเดินทางไปดาวอังคารในปี สองพันยี่สิบห้า ราวๆนั้นเนี่ย
อืม
หรือว่าประมาณ สิบ ปีนับจากนี้
ครับ
เป็นการเดินทางเที่ยวเดียวค่ะ แล้วก็นักบินอวกาศชุดนี้เนี่ยอาจจะไม่มีโอกาสกลับมาเหยียบพื้นโลกอีกต่อไป แต่ถึงอย่างนั้นแหละค่ะ ก็มีผู้สมัครเข้าร่วมโครงการมากกว่า สองแสน คน โดยเฉพาะชาวจีนเนี่ย สมัครเข้ามาร่วมโครงการนี้จำนวนมากเลยโดยที่หวังว่าตัวเองค่ะจะได้เป็น
อืม ครับ
สี่ คนสุดท้ายที่ได้รับคัดเลือกให้ได้ไปดาวอังคารจริงๆค่ะ
อืมครับสำหรับโครงการนี้นะครับถือว่าได้รับความสนใจเนี่ยไปทั่วทุกมุมโลกเลยก็ว่าได้นะครับรวมถึงประเทศในแถบตะวันออกกลางด้วยแต่ชาว
อืม ค่ะ
Muslims ที่อยากจะเข้าร่วมโครงการนี้นะครับอาจจะหมดหวังซะแล้ว
อืม
เนื่องจากองค์กรด้านศาสนานะครับมีชื่อย่อว่า จี เอ ไอ เอ อี นะครับของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ซึ่งทำหน้าที่ควบคุมดูแลให้ประชาชนเนี่ยประพฤติหรือว่าปฏิบัติตามหลักศาสนาอย่างเคร่งครัดนะครับเขามองว่าภารกิจอวกาศนี้เนี่ยเป็นเรื่องต้องห้าม
ค่ะ อืม ค่ะ
พร้อมกับออกกฎที่เขาเรียกว่ากฎ fatwa นะครับเพื่อให้รับทราบโดยทั่วกันว่าการเข้าร่วมโครงการนี้ถือว่าเป็นการขัดกระทำที่ขัดต่อหลักศาสนานะครับ
อืม ค่ะ คือที่บอกว่าขัดต่อหลักศาสนาค่ะ ไม่ใช่ว่าเขาห้ามชาว Muslims เนี่ยเดินทางไปอวกาศแต่อย่างใด แต่ว่าทางองค์กร
ครับ
จี เอ ไอ เอ อี นี้แหละค่ะ ให้ความเห็นว่าการตั้งอาณานิคมบนดาวอังคารเนี่ยมีความเสี่ยงสูง แล้วก็ไม่มีเครื่องยืนยันได้เลยว่าคนที่เดินทางไปแล้วจะมีสภาพความเป็นอยู่ยังไง
อืม อืมครับ
จะกลับมาบ้านเกิดได้หรือเปล่า ภารกิจนี้ค่ะจึงถูกมองว่าคล้ายๆกับเป็นการฆ่าตัวตาย ซึ่งเมื่อมีการประเมินได้ว่ามีโอกาสเสียชีวิตมากกว่ามีชีวิตรอด ก็เลยนับว่าเป็นการกระทำ ผิดหลักศาสนาอิสลามอย่างรุนแรงเลย
A first footstep in space.
ครับ
ดังนั้นค่ะ ชาว Muslims จึงไม่ควรเข้าร่วม
From the moon,
โครงการ ตั้งแต่แรกค่ะ
we were able to look back at Earth
ครับทางด้านผู้บริหารของ โครงการ Mars One เนี่ยก็ออกมาโต้แย้งนะครับ
and see ourselves,
โดยมี
see
อืม
การทำหนังสือ
ourselves from a different
ค่ะ
ยื่นไปยังองค์กรศาสนาของสหรัฐอาหรับเอ
sight
มิเรตส์หรือว่า
that revealed a profound truth.
ยู เอ อี เนี่ยขอให้ยกเลิกกฎ fatwa ดัง
อืม
The heavens
กล่าวนะครับพร้อมกับให้เหตุผลว่าไม่ควรจะมองโครงการนี้เป็นความเสี่ยงต่อชีวิต
are part of man's world.
ตราบใดที่ยังไม่มี
From this moment forward,
การสร้างสิ่งอำนวยความ สะดวกเพื่อ
the curve of evolution was made.
ดำรงชีวิตอยู่บนดาวอังคารนะครับโดยทาง
ค่ะ
The perilous voyage into space was a challenge we were willing to accept.
โครงการเนี่ย วางแผนดำเนินชี การดำเนินชีวิตของนักบินอวกาศเอาไว้แล้วนะครับเพื่อให้สามารถ
อืม
Unwilling to stop.
เนี่ยใช้ชีวิตอยู่บนดาวอังคารเนี่ยได้จริง
The future of our species
เพราะ ฉะนั้นอย่าเพิ่งกลัวไปก่อน
ค่ะอานอกจาก
นะครับ
เหตุผลนี้แล้วค่ะทางโครงการ Mars One เองเนี่ย
was now as much in space
ก็ ยังหยิบยกถ้อยคำนะคะจากคัมภีร์อัลกุรอาน
as it was on Earth.
มาเป็นการสนับสนุนโครงการ อวกาศของตัวเองด้วย
Forty-four years later,
ครับ
ข้อความที่ว่า
we're approaching the dawn of a new era,
นี้ค่ะก็คือคำ สอนที่สนับสนุนให้ชาว Muslims เนี่ยออกเดินทางไปสำรวจสิ่งสร้างของพระเจ้า
one that is characterized not by rovers, probes,
ทั้งบนโลกแล้วก็บนสวงสวรรค์
visits,
อืม
ด้วย
stones,
ครับ
พร้อมกับเสริมนะคะ ว่าหากชาว Muslims ที่ได้เดินทางไปสำรวจอวกาศเนี่ยก็จะเป็นเหมือนการเดินตามรอยนักสำรวจชาว
but by permanence.
Muslims ผู้ยิ่งใหญ่ค่ะ นั่นก็คือคุณอิบ บินบัตตูตา
From now on,
นักสำรวจ ชาวโมร็อกโกค่ะ
we won't just be visiting Mars.
ที่เดินทางท่องเที่ยวนะคะ ทั้งในแอฟริกาเหนือตะวันออกกลาง
We'll be staying.
รวมถึงทวีปเอเชียด้วยค่ะ
อืมครับจริงๆแล้วเรื่องนี้ต้องต้องแยกกันนะครับคือจริงๆแล้วประเทศ
อืม
Muslims หรือว่าชาว Muslims เนี่ยเขาก็ไม่ได้มีกฎห้ามว่าให้ออกไปสำรวจอวกาศหรืออะไรนะครับยกตัวอย่างนะครับอย่างมีบริษัทของชาว
ค่ะ อืม
Muslims แห่งหนึ่งเนี่ยเขาก็ไปร่วมลงทุนกับเซอร์ริชาร์ดแบรนสันเจ้าของโครงการ
ค่ะ อืม
Virgin Galactic นั่นเองที่ว่าจะพานักท่องเที่ยวไปเยือนอวกาศนั่นเองนะครับแต่ว่าโครงการนี้อาจจะดูเสี่ยงไปนิดนึงเขาก็เลยออกกฎห้ามนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะแต่พูดถึงเรื่องนี้ก็อาจจะแล้วแต่มุมมองของคนค่ะ บางคนที่สมัครไปอาจจะไม่ใช่เพราะเบื่อโลกหรอก แต่ว่าอีก
อืม
สิบ ปีนับจากนี้คือไม่แน่เทคโนโลยีอาจจะ
อืม ครับ
พัฒนาไปไกลจนเราสามารถจะไปอยู่ที่นู่นจริงๆ โดยปลอดภัยก็ได้ค่ะ
ครับ
ช่วงนี้พักกันอีกสักครู่นะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาเกาะกระแสโลกกันต่อค่ะ